อยู่กับผมนะครับ ซึ่งในวันนี้ครับผมเราจะมารีวิว Minecraft หนึ่งจุดสิบเก้า กันนะครับผม ผมไม่ทำแบบละเอียดนะครับผม ก็แรกนะครับผม ผมหยิบมาเลย Mangrove Plank ก็คือต้นโกงกางที่เป็น แบบ พวก plank หรือไม้ปอกเปลือก อันที่สองจะเป็นเอ่อ Mangrove Fence ก็คือเป็นรั้วของเจ้าต้นโกงกางนะครับผม ผมแปลเป็นไทยให้แล้ว แล้วต่อไป Mangrove Door ก็เหมือนประตูแล้ว สมมุติว่าผมจะใช้เป็น เอาอันนี้มัดปิดก่อน สมมตินี่คือบ้านนะครับผมบ้านสมมติ นี่คือ บ้าน เราต้องทำบ้านให้ใหญ่ๆก็ได้ครับผม แต่ส่วนผมจะทำเป็นบ้านเล็กๆแล้วกันนะครับ โอเค สมมตินี่คือบ้านครับ เนี่ยมันจะเหมือนประตูคฤหาสน์นะครับ ก็ซึ่งอันต่อไปครับผม Mangrove Trapdoor Trapdoor ซึ่งอันนี้จะเป็นต้นโกงกางที่เป็นประตูนะครับ ก็ผมเจอ swamp ได้ไงอะ หมายถึงไม่ใช่อะไรนะ jungle swamp ไปไหน จะได้เจอนั่น ข้อไฮไลท์ดีกว่านะครับ เอาต่อไปนะครับผม พิสพิซซัมมัดเหรอ พิสมัด โอเคต่อ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ โคลนนะครับผม โคลนอัด โคลน โคลนอัดหญ้านะครับผม จะประมาณประมาณนี้ อันต่อไปนะครับผม mud brick ก็คือจะเป็นแบบ อิฐ เวอร์ชัน เอ่อ อันต่อไปครับผม mud slab ต่อไปเลยนะครับผม ผมเดี๋ยวผมจะมาให้ดูไฮไลท์ หนึ่งจุดสิบเก้าจุดศูนย์นะครับ อันต่อไปนะครับผม เป็น spruce แมง mangrove log ก็คือเป็นไม้ของต้นโกงกางที่ปอกเปลือกด้านนอกอ่ะ อ่ะ นี่คือ mangrove log นะครับผม เป็นไม้ปกติ นะสองอันเนี้ย คือมันปอกตรงเนี้ย ไอ้น้ำตาลออก อ่ะต่อไปนะครับผมไม mangrove พริกก็คือดอกหน่อไม้ของต้นกงกลาง ผมเอาไปปลูกให้ดูนะครับผม เอาตรงนี้ อันนี้ไฮเลนไฮไฮเลน ก็คืออันนี้แหละครับ มันมีต้นกงกลางแล้วสี นี่ครับผมต้นไม้ที่โตเร็วมากที่สุดในโลก นี่เลยสภาพต้นกงกลาง อ่ะต่อไปนะคะผม ไม้มัด ใช่ไหม มัด มัด นี่ มัดนี่ แมงกู โรสก็คือเป็น ต้นกงกลางจม จม จมโคลน อะไรอย่างนี้ อันนี้สามารถตั้งแนวนอนนะได้นะ นะครับ ลากตรงนี้ มันยังเอาคนละอันครับผม คุณผู้ชมรู้ไหมว่าเจ้ามัดอะ มันสามารถวางใจได้ เอามันหายไปไหนอะไอตัวพืชตาย เออพืชตายพืชตาย จำไม่ได้แล้วอะ พืชตาย อยู่ไหน อยู่ไหนเอ่ย เนี่ย ไกบัตร นี่คุณผู้ชม วางได้ครับผมอันต่อไปก็คือ mud brick slab อันนี้จะเป็น mud ก็คือเป็นโคลนครับผมอันนี้เป็น mud brick slab คือเป็นเจ้าอิฐ ของเรานะครับผมเป็นบันได ต้น jungle ต้น jungle โอ้ my god เนี่ย เอาไว้ตรง นี้ก็ได้ ต่อไปผมไมโกล็อกไม่ใช่ผมรีวิวไปแล้วไมโกเรฟก็คือจะ มีไฮไลท์นะครับผม เจ้า ไม่ใช่เจ้าบล็อกนี้ ก็จะมีแบบนี้ด้วย ทุบ หนึ่งสองสาม นี่ จะ เอาไม้นะครับผม นี่มันจะมี แป๊บนึงครับผมรับใหม่หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้านะครับผมมีห้าระระดับ ซึ่งเวลาเราทุบเราจะได้โต้ ตัวต้นกงกลางนะครับผม ไม่ใช่ไอ้เจ้าตัวไม้แผ่นไม่ใช่ตัว ตัวปลูกอะต้นกลางปลูก โอเคไปอันต่อไปเลยนะ ครับผม อันนี้มันจะละเอียดกว่าเดิมละเอียด ซึ่งอันต่อไปนะครับผมจะเป็น Mangrove Roots ก็คือรากต้นโกงกางนะครับ นี่ เสียงน่ากลัว อันต่อไปคือ mud brick wall ก็คือเป็นเจ้าอิฐที่เป็นกำแพง เราสามารถทำอะไรได้ตรงนี้ นี่สมมติว่ามันคือกำแพงมันเป็นกำแพง นี่ครับอันต่อไปคือ Rainforest Desolate นะครับผม อันนี้แปลไม่ได้ครับผม เพราะว่ามันไม่มีชื่อทางการของมันนะครับผม ในในเป็นไทยอะ โอเคนะครับผม อันต่อไปนะครับผม Mangrove Stat Strand คือจะเป็น ต้นโกงกางที่ อัด ไม้นะครับผม แล้วก็ทำเป็นบันไดอันต่อไปครับผม mud brick ไม่ใช่อะไร mangrove slab ก็คือมันจะเป็นแบบ slab นะครับผมต้นโกงกางที่ต่อเป็น slab อันต่อไปครับผม Mangrove Pressure Plate นะครับผม ก็คือจะเป็น ไม้ของต้นโกงกางนะครับผมเป็นปุ่มเหยียบ อันต่อไปนะครับผม Mangrove Button คือจะเป็นต้นโกงกางนะครับไม้ของต้นโกงกางเป็น เป็นปุ่มให้เรากด นะครับ อ่ะต่อไป เรือ เรือพวกนี้แหละ โอเคนะครับผมซึ่งสองอันนี้เอาออกไปเลย แล้วผมมีไฮไลท์ตรงอันนี้ด้วย เรือ โอเคนะครับผมต่อไปเลยครับผม mangrove บู boat ก็คือเป็นไม้ของต้นโกงกางเป็นเรือ Let's go when ต่อไปนะครับผม Mangrove boat with shade ก็คือจะเป็นต้นไม้ของต้นโกงกางนะครับผมเป็นตัวเกาะ มันจะลดจาก ห้า ห้าพิกหกพิกเซลกลายเป็นห้าพิกเซลนะครับ วิธีเก็บของก็คือในในในมือถือนะครับผมในคอมแบบกด อะไรนะ E ใช่ไหมย่อง E ใช่ไหมแต่อันนี้ แค่ไอ้ตรงกระเป๋า อ่ะคุณผู้ชมผมเอาดินสอวาดให้ เอาดำๆนะกันนะครับ ไอเนี้ยกดไอเนี้ย เข้าไป อันเนี้ยเอาสีแดงก็ได้เอออย่า เนี่ย อาวัด เนี่ย อันนี้ นะครับผม ซึ่งอันต่อไปนะครับผม Dark Oak Boat with Chest ก็คือเป็นไม้ไม้มืดนะครับผมที่เป็นเรือ ใส่กล่อง อันต่อไปนะครับผม Ark Boat with Chest โอเคนะครับผม ก็คือจะเป็นไม้ไม้ปกตินะครับผมแต่เป็นเรือใส่กล่องนะครับผมเป็นเรือใส่กล่อง อันต่อไปนะครับผม Spruce Boat with Chest ก็คือ ไม้ spruce ที่ใส่กล่อง ที่เป็นเรือใส่กล่อง อันต่อไปนะครับผม แบะ แบะแบะเอ็มแบท อะไรนะ แบท boat with chest ก็คือไม้ขาวที่ที่เป็นเรือ ต่อไปนะครับผม Jungle boat with chest ก็คือไม้ของป่าดงดิบนะครับผมที่เป็นเรือใส่กล่อง อันต่อไปนะครับผม Azalea boat with chest ก็คือจะเป็น ไม้ azalea นะครับผมไม้ที่สวยงามนะครับผม เรือเป็นเรือใส่กล่องนะครับผม โอเค ลง ผมลองเอาไม้ azalea หน่อย Azalea wood อยู่ไหน Azalea wood Jungle wood oak wood Azalea Azalea ไม่ต้องละ ต่อไปนะครับผมไฮไลท์มากกว่านั้นอีก นี่เลย ขาดไม่ได้นะครับผม หนึ่งจุดสิบเก้า อืม สเกล นะครับ สเกล แคตอลิกสเกล นี่ยังแปลไม่ได้ครับผมสองอ่ะ สี่ไม่ใช่ห้านี้ครับผมแปลไม่ได้อย่าง ลึกลับนะครับผมแปลไม่ได้ในภาษาไทยเนาะ นี่สเกลสเกลวอยก็คือผมคือเป็นชิ้นส่วนสเกลวอยที่เป็นชิ้นส่วน แยกๆนะครับ อันต่อไปสกอตเซนเซอร์ โอ้ ฮัลโหล โอ้มาเอาอีกแล้วตัวคำราม โอเคครั้งสุดท้ายนะครับผมครั้งที่สี่ เดี๋ยวก่อนทำไมถึงมันไม่มา ฮัลโหล โอเค ผู้ชมเดี๋ยวผมจะทับ G F E S P G ครับ ครับ อะไรอะ กีฟจำไม่ได้แล้วอะ S P G ฮะทำไมถึงมันไม่มี เกม เกม ลู โอเค ผมลืมไปตั้งค่าอะไรผิดปกติหรือเปล่า สกอตเซนเซอร์มันเกิดขึ้นทำไมถึงสกอตเซนเซอร์มันนิ่ง เกมค้างครับ
นิดเดียวนะห้ามกินเยอะนะ
โอเคลืมปรับ The Voice Up เลย เอ็กซ์ ครับ เนี่ย G F P นะก็คือ Command Blocks Command ทับ ทับ B O C K
เก็บเลยเก็บเลย
โอเค โอเคนะครับผม ต่อไปเป็น Repeater แล้วก็ โอเค ก็ อย่างจะหายไปเลยนะครับ มันตายเองอะ เอา ลืม วางไว้ตรงนี้ โอเคคุณผู้ชม รออีกนะครับ ผู้ชมใจเย็นๆนะครับผม ตอนนี้นะครับผม ผมคิดว่าผมจะสมอน ตัวอะไรที่มันง่ายๆ ครับ ซัมมอน โอเค ตัวอะไรดี อืม ตัวนี้ง่ายโอเคฟ็อกแล้วกันนะ สมอน ฟ็อกซี่ โอเค ทำงานใช่ไหม มันไม่กระจายไปไหนเลย คุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะไปไปพาไปดูไฮไลท์นะครับผมเดี๋ยวผมตัดเนี่ยคุณผู้ชมผมเจอแล้วไฮไลท์ หยุด อันต่อไปนะครับผม K I L L at T Helicopter โอเค นะครับผมผมเจอไฮไลท์แล้ว นี่เลยครับ นี่คือไฮไลท์ ที่ผมต้องการตามหา เสกเองไม่ได้นะครับผมสกอตช็อกเกอร์เนี่ย เราต้องเป็นเกิดจำ เจ้าสกอตแคตาลิกเท่านั้นนะครับผมถึงจะ summon ตัว ที่ผมต้องตามหาให้คุณผู้ชมดูนะครับ ฮัลโหล โอเค มันไม่มา เร็ว คิว มันไม่เกิดออกมา ไหนไฮเลส รีบมาสิอีเจ้า โอเค รอนะครับผม เจ้าตัวนั้น ที่ผู้ชมรอคอยนะครับ ออกมาสิ คุณผู้ชมมันไม่มาฮัลโหล ฮัลโหล ไหนอีกไหม มอนไหม สปอนย่างไอ้ป้า คุณผู้ชมเดี๋ยวผมรอนะครับ หนึ่งสอง Let's go มันมาจริงๆหรือเปล่าคุณผู้ชมผมรู้แล้ว นี่เจ้าไฮไลท์ถึงว่าไม่มา อีกชื่อ ไฮไลท์สู้ๆอ่ะ นั่นก็คือ วาเดน นะครับผม ซึ่งวอร์เดนก็มาเรียบร้อย นี่เลย แต่เอาเยอะ โอเค มันได้ที่สอง โอเครีบไปเลยต้องสองตัว สองตัวผม อืม อ๋อวอร์เดนหาย ตอนนี้ ไปก็ต่างกัน ก็ยังไม่มานะครับผม การโจมตีของใหม่ นี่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  ประเด็นเข้าไก่ดีไปทั่วเลยขนาดเป็นมอนตัวอื่นๆนะครับผมอย่างเช่น ชาวเกอร์นะครับผมเป็น undead mod เหมือนอัม อัม undead mod ม็อบม็อบเหมือนกันนะครับผมแต่มันก็ยังทำได้ครับ นี่เลย ตัวที่มันขยับมันมันจะมันจะฆ่านะครับผม โอเคครับผมซึ่งในวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย ผม บายบายบาย ก็ เริ่มแป๊บนึงครับอืม โอเค แล้วก็อือ วอ เดี๋ยว นี่ เข้ากับสี โอเค วาด ครับ เป็นไงครับผม เดี๋ยวเรียก โอเคครับบ๊ายบาย